เมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้นะคะ ทางการฟินแลนด์ก็ได้ออกมาแถลงการเกี่ยวกับเรื่องการระงับการออกวีซ่าให้กับคนที่จะมาเก็บเบอร์รี่ป่า ที่มาจากเมืองไทย กัมพูชา และรวมไปถึงเมียนมาสำหรับฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ ซึ่งในขณะนี้นั้นนะคะ ก็อาจจะยังมีพี่น้องแรงงานไทยหลายๆท่านอาจจะยังเกิดความสับสนกันอยู่ ว่าในฤดูกาลปีนี้ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะสามารถเดินทางมาเก็บเบอร์รี่ในฟินแลนด์ในช่วงฤดูร้อนที่จะถึงนี้ได้หรือไม่ ในคลิปนี้นั้นนะคะ เราก็จะมาคลายข้อสงสัยให้กับพี่น้องแรงงานไทยได้ทราบถึงความแตกต่างของประเภทวีซ่ากันค่ะ ระหว่างการมาเก็บเบอร์รี่ในฟาร์มหรือว่าในไร่ กับการเก็บเบอร์รี่ป่าหรือว่าเบอร์รี่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ อยากให้ทุกท่านฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ เพื่อที่จะได้ทราบถึงรายละเอียดความแตกต่างของวีซ่าแต่ละประเภท ที่พี่น้องคนไทยนิยมยื่นขอกับสถานทูตฟินแลนด์ในกรุงเทพ เพื่อที่จะใช้เดินทางมายังช่วงฤดูร้อนของฟินแลนด์ในแต่ละปีค่ะ โดยปกติแล้วนั้นนะคะ การทำงานทุกชนิดทุกอาชีพในฟินแลนด์ คุณจะต้องมีใบอนุญาตมีถิ่นพำนักอาศัยในฟินแลนด์ หรือที่เรียกว่า Resident Permit คุณถึงจะได้รับการอนุญาตให้ทำงานในฟินแลนด์ได้นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามแล้วนั้นสำหรับการทำงานตามฤดูกาลหรือที่เรียกว่า Seasonal Workers Visa ซึ่งสูงสุด เก้าสิบ วัน จะได้รับการยกเว้นว่าผู้ยื่นคำร้องขอวีซ่าประเภทนี้ ไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาตมีถิ่นพำนักอาศัยในฟินแลนด์ ก็คือไม่จำเป็นต้องมี Resident Permit นั่นเองค่ะ แต่ว่าผู้ที่จะทำงานตามฤดูกาลในฟินแลนด์ได้นั้นนะคะ ก็จะต้องมีวีซ่าหรือว่าใบรับรองการทำงานตามฤดูกาลในฐานะของพลเมืองของประเทศที่ปลอดวีซ่าค่ะ ซึ่งการทำงานตามฤดูกาลในฟินแลนด์นั้นนะคะ ก็จะหมายถึงการทำงานด้านการเกษตร และการท่องเที่ยวในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งของปี ตัวอย่างของประเภทงานตามฤดูกาลในฟินแลนด์นั้นนะคะ ก็อย่างเช่น งานด้านป่าไม้ งานเก็บเบอร์รี่ในฟาร์มหรือว่าในไร่ และงานตามเทศกาลค่ะ อย่างเช่นในช่วงฤดูหนาวของฟินแลนด์นั้นนะคะ การท่องเที่ยวในเขตแลปแลนด์ทางตอนเหนือของประเทศ ซึ่งเป็นที่นิยมและก็มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ในแต่ละปีนั้นนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกหลั่งไหลมาชมความสวยงามของธรรมชาติในฟินแลนด์ ไม่ว่าจะเป็นมาชมแสงเหนือ และมาเยี่ยมเยือนสัมผัสความหนาวเย็นของอากาศในเขตอาร์กติก และยังรวมไปถึงในช่วงเทศกาลคริสต์มาสด้วยค่ะ ที่นักท่องเที่ยวจะนิยมมาเยี่ยมเยือนบ้านของคุณลุงซานต้าตัวจริงที่อาศัยอยู่ในฟินแลนด์ ฉะนั้นในช่วงฤดูหนาวทางการฟินก็จะมีการออกวีซ่าประเภทการทำงานตามฤดูกาลให้กับชาวต่างชาติ คนที่สนใจที่จะมาทำงานในโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทต่างๆในเขตแลปแลนด์ของฟินแลนด์เป็นต้นค่ะ ส่วนในฤดูร้อนของฟินแลนด์นั้นนะคะ งานที่เป็นที่นิยมอย่างมากก็คืองานด้านการเกษตร และงานเก็บเบอร์รี่ในฟาร์มหรือว่าในไร่ ซึ่งผู้ที่จะมาทำงานเหล่านี้ได้นั้นนะคะ ก็จะต้องมีใบอนุญาตการทำงานที่เรียกว่า Seasonal Workers Visa หรือวีซ่าประเภทการทำงานตามฤดูกาลค่ะ ซึ่งผู้ที่ถือวีซ่าประเภทนี้นั้นนะคะ ก็จะถือว่าเป็นลูกจ้างค่ะ แล้วก็จะได้รับการคุ้มครองต่างๆ ตามกฎหมายแรงงานของฟินแลนด์ โดยงานตามฤดูกาลที่ทำในฟินแลนด์นั้นนะคะ ก็จะถูกควบคุมโดยพระราชบัญญัติงานตามฤดูกาลตามคำสั่งของ อี ยู Directive on Seasonal Workers ก็คือตามคำสั่งของสหภาพยุโรปว่าด้วยการทำงานตามฤดูกาลค่ะ ซึ่งพระราชบัญญัติงานตามฤดูกาลนี้นะคะ ไม่ได้ครอบคลุมถึงงานเก็บเบอร์รี่ป่าหรือว่าเบอร์รี่ต่างๆ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เนื่องจากการเก็บเบอร์รี่ป่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในการจ้างงานค่ะ จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้นั้นนะคะ แรงงานไทยที่มาทำงานเก็บเบอร์รี่ป่าในฟินแลนด์ ก็ยังคงอยู่ในพื้นที่สีเทาอย่างถูกกฎหมายค่ะ แต่ว่าพวกเขานั้นไม่ใช่ลูกจ้าง การเก็บเบอร์รี่ป่าในฟินแลนด์นั้นนะคะ โดยในปีที่ผ่านๆมานั้น ปกติแล้วพี่น้องแรงงานไทยก็จะเดินทางมาโดยการใช้เชงเก้นวีซ่าค่ะ ซึ่งสามารถเก็บเบอร์รี่ป่าขายได้ เพราะการเก็บเบอร์รี่ป่าในฟินแลนด์นั้นนะคะ จะอยู่ในอำนาจพระราชบัญญัติสถานะทางกฎหมายของชาวต่างชาติ ที่สามารถเก็บผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติของฟินแลนด์ได้อย่างเสรีค่ะ การเก็บเบอร์รี่ป่าในฟินแลนด์นั้นจะอยู่ภายใต้เงื่อนไขสิทธิการท่องป่าของทุกคนในฟินแลนด์ ซึ่งผู้คนก็จะสามารถเก็บกินหรือว่าเก็บขายได้อย่างเสรี และรายได้ที่เกิดจากการเก็บเบอร์รี่ป่าขายนั้นนะคะ ในฟินแลนด์รายได้ส่วนนี้ไม่ต้องเสียภาษีให้กับรัฐค่ะ ซึ่งก็จะแตกต่างจากแรงงานที่มาเก็บเบอร์รี่ในฟาร์มหรือว่าในไร่นะคะ ซึ่งมาทำงานโดยการถือวีซ่าการทำงานตามฤดูกาลหรือ Seasonal Workers Visa ซึ่งแรงงานที่ถือวีซ่าประเภทนี้จำเป็นจะต้องเสียภาษีให้กับฟินแลนด์ ส่วนการอนุญาตให้ชาวต่างชาติสามารถเก็บเบอร์รี่ป่าขายได้ภายใต้วีซ่าเชงเก้นสูงสุด เก้าสิบ วัน ในระยะเวลาการออกวีซ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ผู้ถือวีซ่าประเภทนี้ไม่ถือว่าเป็นลูกจ้างค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วนั้นนะคะ การยื่นคำร้องขอวีซ่าเพื่อวัตถุประสงค์ในการเดินทางมาเก็บเบอร์รี่ป่า จะได้รับการดำเนินการเป็นรายบุคคลตามรหัสของวีซ่า และตามข้อมูลที่มีอยู่ทั้งหมด การยื่นคำขอวีซ่าประเภทนี้นั้นนะคะ ก็จะต้องยื่นที่สถานทูตหรือว่าสถานกงสุลที่เป็นคณะผู้แทนของฟินแลนด์ในต่างประเทศ อย่างเช่นสถานทูตฟินแลนด์ในกรุงเทพค่ะ ในส่วนของวีซ่าประเภทการทำงานตามฤดูกาลนั้นนะคะ ผู้ถือวีซ่าประเภทนี้ก็จะถือว่าเป็นลูกจ้าง ตามที่ได้กล่าวไปแล้วก่อนหน้านี้ และรายละเอียดในวีซ่าที่ได้รับการอนุมัตินั้นก็จะมีการระบุเพิ่มเติมคำว่า kausityö ซึ่งเป็นภาษาฟิน ซึ่งนั่นก็หมายถึงงานตามฤดูกาลค่ะ และระยะเวลาที่มีผลใช้วีซ่าประเภทนี้นั้นก็คือจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่ความสัมพันธ์ในการจ้างงานเริ่มต้นขึ้น ถึงแม้ว่าในฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ทางการฟินได้ตัดสินใจระงับการออกวีซ่าเชงเก้นให้กับแรงงานที่จะมาเก็บเบอร์รี่ป่าในฟินแลนด์ที่มาจากเมืองไทย กัมพูชา และก็เมียนมา เนื่องจากปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์และการเอารัดเอาเปรียบแรงงานที่มาเก็บเบอร์รี่ป่านะคะ แล้วก็ซึ่งปัญหานี้ก็ได้เกิดขึ้นมาเป็นระยะระยะในตลอดหลายปีที่ผ่านมา และในขณะนี้นั้นนะคะ รัฐบาลฟินแลนด์ก็กำลังหารือเพื่อหาแนวทางใหม่ ในการเข้ามาในประเทศของคนเก็บเบอร์รี่ป่าที่มาจากเมืองไทยสำหรับฤดูกาลปีหน้าก็คือปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด และปีถัดๆไปค่ะ แต่อย่างไรก็ตามแล้วนะคะสำหรับฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ พี่น้องคนไทยก็ยังคงมีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอวีซ่าการทำงานตามฤดูกาล ในระหว่างนี้นั้นนะคะ การรับและดำเนินการยื่นคำร้องขอวีซ่าประเภท Seasonal Workers Visa หรือวีซ่าการทำงานตามฤดูกาลยังคงดำเนินการตามปกติที่สถานทูตฟินแลนด์ในกรุงเทพ และทางการฟินก็ได้ระบุด้วยนะคะว่าจะดำเนินการตรวจสอบคำขอเป็นรายบุคคลตามระเบียบของการขอวีซ่าประเภทนั้นๆค่ะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพี่น้องแรงงานไทยก็ยังคงสามารถยื่นขอวีซ่าคนงานตามฤดูกาลเพื่อเก็บเบอร์รี่ในฟาร์มหรือว่าในไร่ หรือทำงานตามฤดูกาลประเภทอื่นที่อยู่ภายใต้เงื่อนไขของ Seasonal Workers Visa ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะวีซ่าอีกหนึ่งประเภทที่พี่น้องคนไทยเรานิยมใช้เดินทางมาฟินแลนด์ในช่วงฤดูร้อนเพื่อเก็บเบอร์รี่ป่า ซึ่งนั่นก็คือวีซ่าเยี่ยมเยือนครอบครัวในฟินแลนด์ นอกจากจะได้มาเยี่ยมเยือนญาติพี่น้องแล้วก็ครอบครัวที่อาศัยอยู่ในฟินแลนด์แล้วนั้นนะคะ ก็ยังสามารถเก็บเบอร์รี่ป่าขายได้อย่างเสรีเช่นกัน แต่ว่าวีซ่าประเภทนี้นั้นนะคะ จะต้องมีญาติพี่น้องหรือว่าสปอนเซอร์ที่มีถิ่นพำนักอาศัยอยู่ในฟินแลนด์ เป็นผู้เชิญให้มาเยี่ยมเยือนในฟินแลนด์ค่ะ รวมไปถึงสปอนเซอร์จะต้องทำการรับรองเรื่องที่พักแล้วก็ค่าใช้จ่ายในระหว่างที่ญาติมาเยี่ยมเยือนในฟินแลนด์ด้วย ซึ่งวีซ่าประเภทเยี่ยมเยือนครอบครัวนั้นก็มีกำหนดระยะเวลาสูงสุด เก้าสิบ วันเช่นเดียวกันค่ะ หากจะย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนนะคะ คนเก็บเบอร์รี่ป่าชาวไทยกลุ่มแรกๆเลยที่เดินทางมาทำงานนี้ในฟินแลนด์ ก็ตั้งแต่ราวๆปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ และปัญหาก็เริ่มปรากฏขึ้นเป็นระยะระยะ และเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะคะ ก็คือเมื่อปี สองพันสิบหก ตำรวจในฟินแลนด์ก็ได้เริ่มมีการสืบสวนคดีอีกหนึ่งคดีค่ะ ก็คือเป็นคดีค้ามนุษย์กับบริษัทเบอร์รี่แห่งหนึ่งในฟินแลนด์ และหลังจากการสืบสวนสอบสวนในครั้งนั้นนะคะ ก็พบว่าเจ้าของบริษัทเบอร์รี่แห่งนั้นมีความผิดจริง และเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานั้นนะคะ ศาลฎีกาในฟินแลนด์ก็ได้ตัดสินให้เจ้าของบริษัทเบอร์รี่แห่งนั้นมีโทษจำคุกโดยไม่มีเงื่อนไขค่ะ ในข้อหาค้ามนุษย์ ยี่สิบหก กระทง สื่อของฟินแลนด์ก็ได้ระบุอีกด้วยนะคะว่าในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการยกร่างกฎหมายเบอร์รี่ในฟินแลนด์นั้น พรรคพันธมิตรฝ่ายซ้ายก็ได้เรียกร้องให้คนเก็บเบอร์รี่ป่านั้นมีสัญญาการจ้างงานค่ะ หรือที่เรียกว่าเป็นลูกจ้าง ส่วนพรรคกลางนั้นก็ยังคงต่อต้านเรื่องนี้ และพรรคสังคมนิยมประชาธิปไตยก็ยังไม่สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงกฎหมายนี้เช่นกันค่ะ ในส่วนของพี่น้องแรงงานไทยนั้นนะคะ ที่ยังคงต้องการที่จะเดินทางมาทำงานนี้ที่ฟินแลนด์ ในฤดูกาลปีหน้าหรือว่าปีถัดๆไป โปรดศึกษาข้อมูลรายละเอียดข้อเท็จจริงของงานนี้กันให้ดีๆก่อนตัดสินใจเดินทางมาที่นี่กันนะคะ เพราะบริษัทที่ทำธุรกิจเบอร์รี่ป่าในฟินแลนด์นั้นมีมากมายหลากหลายบริษัท แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่มาทำงานนี้ที่ฟินแลนด์จะหอบเอาความผิดหวังกลับเมืองไทยกันทุกคนนะคะ เพราะว่าในแต่ละฤดูกาลนั้น ก็จะมีพี่น้องแรงงานไทยอีกหลายคน ที่สามารถทำผลกำไรได้พอสมควร ซึ่งรายได้ของงานเก็บเบอร์รี่ป่านั้นก็จะขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยด้วยกันค่ะแต่ที่สำคัญนั้นนะคะก็อยากจะให้พี่น้องแรงงานไทยที่ต้องการที่จะมาทำงานนี้ขอให้ทุกท่านตระหนักนะคะว่างานนี้นั้นเป็นเหมือนกับการเสี่ยงโชคเพราะผลผลิตของเบอร์รี่ป่าในแต่ละปีนั้นไม่มีใครสามารถทราบได้ค่ะว่าเบอร์รี่จะออกผลเยอะไหมเพราะว่าปัจจัยที่สำคัญของการออกผลของเบอร์รี่ป่าทั้งในฟินแลนด์และสวีเดนนั้นนะคะก็จะขึ้นอยู่กับธรรมชาติสภาพภูมิอากาศของปีนั้นๆแต่เราก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับพี่น้องแรงงานไทยทุกๆท่านที่ตัดสินใจมาทำงานนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง SnowLand FinnThai ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจดีๆให้กับพวกเราในการจะทำคลิปมาฝากให้ทุกคนได้รับชมกันอีกเรื่อยๆค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ